พาชมบ้านสวนนะคะ ต้นฝรั่ง กำลังเป็นลูกเล็กๆนะคะ ลูกฝรั่ง อันนี้ต้นผักหนามนะคะ ผักหนาม อันนี้เป็นดอกแล้วนะคะ อันนี้กำลังปง เป็นดอกขยายพันธุ์แล้วค่ะ ดอกผักหนามนะคะ ดอกผักหนาม ต้นพยุง กำลังแตกตา ไม่มีแดดนะคะวันนี้ ก็จะมืดๆหน่อยนึง อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ หน้าหนาว เหมือนฝนจะตก ห้ามดอกมะม่วงเลย ฝนจะตกห้ามดอกมะม่วง ต้นมะนาวนะคะ พยุง ใบร่วง ผลัดใบนะคะ ยอดอ่อนกำลังแตก ต้นพยุง นี่ก็ต้นมะนาวนะคะ อันนี้มะนาวเพาะเมล็ดนะคะ กำลังแตกใบอ่อน ต้นมะม่วง กำลัง เป็นดอก อันนี้ดอกเยอะมาก อันนี้เราโน้มกิ่งออกจาก รั้วนะคะ ปลูกชิดริมรั้วเกินไป ก็เลยใช้ไม้ ให้มันออกจากรั้วนะคะ ใช้ไม้ค้ำไว้ ผูกไว้กับต้นกระถินเทพานะคะ บ้านสวนเรานะคะอยู่นู่น ดอกมะม่วง ต้นมะพร้าว มะม่วงริมรั้วนะคะ มะม่วง เป็นลูกแล้วค่ะ ลูกมะม่วง ช่อนี้ก็กำลังออกนะคะ มะม่วงเบานะคะ เป็นเยอะขนาดนี้ ติดเยอะขนาดนี้ คลองน้ำ เล้าไก่ เป็ดไก่กำลังกินอาหารนะคะ กินอาหารอยู่โน่น มะม่วงต้นนี้ก็มะม่วงเบานะคะ ปีที่แล้วได้ชิมละ ก็เลยจำได้ว่าเป็นมะม่วงเบา อันนี้ช่อนี้ติดลูก 3 อันนี้ 2นะคะ ดอกมะม่วง เป็ดไก่ อยู่ในเกาะนะคะ มะม่วง ใช้ไม้ โน้มไม่ให้มันไป ที่ของชาวบ้านนะคะ ที่ของเพื่อนบ้าน ใช้ไม้ดัดมัน ว้าว ดูต้นนี้ ดอกเยอะมากเลยนะคะ ดอกมะม่วง ต้นมะพร้าวกับต้นมะขามป้อมนะคะ เฮ้ย ต้นมะขามป้อมเป็นดอกแล้ว นู่นไง เป็นดอกปีแรกนะคะ ข้างบนนู่น กำลังป่งใบ ป่งยอดอ่อนแล้วก็เป็นดอกเลยนะคะ น่ะ กิ่งนั้นน่ะ เป็นดอกละ ไม่ได้เอาไม้มา โน้มกิ่งมัน กิ่งมันไปหาเพื่อนบ้านนะคะ ต้นมะแข้งนะคะ มะเขือพวง มะเขือพวงบ้านสวน ไม่ได้เก็บไปกินแก่แล้วนะคะ มะพร้าว ต้นพะยุงนะคะ พะยุงเรา โอ้ เราลิดใบมัน สวนมะพร้าว ว้าว แดดออกแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นชะอมนะคะ ชะอม ชะอมกับมะพร้าว คันล้อมนะคะ มะละกอ แก้วมังกร มะนาวนะคะ มะพร้าว ต้นมะขามป้อมนะคะ ต้นไผ่ มะขามป้อมเรา มะขามป้อมยักษ์นะคะ ซื้อมาเขาบอกว่ายักษ์ก็ยักษ์ด้วยนะคะ <laughs> นี่นะคะ กำลังแตกใบอ่อน